เรามาที่ตลาด เขาเรียกตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ เช้า ก็ประมาณ7:30มาถึงที่นี่นะฮะ ก็คนคึกคักน่าดูเลย ทำไมมีคนเยอะเนาะ แต่คนเยอะ
นี่ตรงนี้แถวยาวเราไปหาของกินก่อน
ไปหาอะไรกินนะ โอ้โหเป็นตลาด น่าเที่ยวเหมือนกันเนาะ กินอะไรดีเอ่ย
ข้าวหลามเนี่ย
มีขนมจีน ซื้อข้าวหลามกินก็อันแม่ คนละอันพอ มีข้าวหลาม น่ากิน ข้าวมันไก่ข้าวแกง น่าดูอยากกินข้าวโพด
โอเคโอ้แรงมาก
ที่นี่ตลาดอะไรนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อย คนเยอะแต่เช้าเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อคนจะเยอะขนาดนี้ น้ำสวยนะ กินอะไรดีแม่ ฮะ
ผัดไทยไหมเนี่ย
ตามใจแม่
ไม่รู้
มันก็น่ากินอยู่
เรื่องมาก
ไม่ใช่เรื่องมากหรอก ไม่อยากกินให้มันแน่นท้องมากของหนัก ข้าวโพดพ่อซื้อแล้วไง ก็น่าซื้อมาแล้วอ่ะ
มันป่าจริงไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ ก็ไม่เชื่อไง
จางเนี่ย มีของไปแล้วก็
ซื้อข้าวเหนียวกับหมูก็พอแล้ว
อยู่ตรงนู้นไง
ไม่เห็น พ่อไม่เห็นนะไปซื้อว่า ไป เดี๋ยวพ่อเดินฝั่งนี้นะ
ไม่ไปหาที่นั่งก่อนนะ
And what is Jin? In Chinese. So it means like Chinese.
คนเยอะเลยถ่ายไม่ค่อย คนทำตาตื่นเนี่ย แรงมากเลยเนาะ
เที่ยวอ่ะคนมากมาย
ไม่แล้ว
เปล่า